สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงหลายวันที่ผ่านมา พวกเราจะได้เห็นการไปปฏิบัติภารกิจในหลาย ๆ พื้นที่ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี อย่างในกรณีเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าคุณพระก็ได้เดินทางไปบำเพ็ญกุศลถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช และนอกจากนี้กิริยามารยาทที่งดงาม และความเป็นมิตรไมตรีต่อผู้ที่ได้พบเห็นแล้ว เจ้าคุณพระสินีนาถก็ยังได้มีโอกาสพบเพื่อนเก่าสมัยพยาบาลทบ 41 ที่ได้มารอต้อนรับ และมารำลึกถึงความหลัง และยังได้รวมตัวกันถ่ายภาพหมู่อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนที่ได้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ด้วยความไม่ถือตัวและเป็นกันเองของเจ้าคุณพระนั้น ยิ่งนานวันก็ยิ่งเพิ่มความประทับใจ และเป็นที่กล่าวขานของประชาชนโดยทั่วไป และนอกจากนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ยังได้มีบทความเกี่ยวกับเจ้าคุณพระสินีนาถปรากฏในเว็บไซต์ของ Los Angeles Times อีกด้วย โดยมีเนื้อหาใจความบางส่วนดังนี้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีของพระมหากษัตริย์ไทย ได้หายตัวไปก่อนหน้านี้ หลังจากทำให้ราชินีไม่พอใจ และตอนนี้เธอก็ได้กลับมาแล้ว และเธอก็ได้กลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง เธอได้ออกไปปฏิบัติภารกิจ พบกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยการแจกสิ่งของบรรเทาทุกข์อย่างร่าเริง และเธอก็ได้สวมหมวกเบสบอล และกางเกงขายาวลายพราง และนอกจากนั้น เธอก็ยังได้ไปปฏิบัติภารกิจตามวัดต่างๆ ท่ามกลางผู้คนที่มาสักการะบูชาพระพุทธศาสนาในวัดอีกด้วย และเธอก็ได้สวมชุดผ้าไหมอันหรูหรา ด้วยใบหน้าของเธอที่มีรอยยิ้มแย้มแจ่มใสต่อผู้คนทั่วไปที่ได้พบเห็น และในบางครั้งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เธอก็ต้องอยู่ร่วมงานของกษัตริย์และราชินีของไทย ในเวลาที่ออกงานสำคัญสำคัญต่างๆเหล่านั้น เธอก็ต้องอยู่ข้างหลังเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าเธอเป็นสมาชิกคนหนึ่งของราชวงศ์ และในบางครั้งเวลาที่ราชินีปรากฏต่อหน้าสาธารณชนนั้น และต่อหน้าเธอ เธอจะไม่สบสายตา ซึ่งตำแหน่งเจ้าคุณพระนั้นเป็นตำแหน่งที่พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้มอบให้กับเจ้าคุณพระสินีนาถซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งพระมเหสีของพระองค์ เธอเป็นบุคคลแรกที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคุณพระ ในรอบเกือบ1 ศตวรรษที่ผ่านมา และในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน และบทบาทของเธอก็ไม่ธรรมดา เธอยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากประชาชน ในการแสดงท่าทีต่อหน้าสาธารณชน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วัย 35 ปี อดีตพยาบาลของกองทัพ ซึ่งเธอนั้นได้เติบโตและถูกเลี้ยงดู มาจากตอนเหนือในชนบทของประเทศไทย ด้วยความที่เธอเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และสามารถเข้าถึงได้ง่าย ความอ่อนเยาว์ของเธอนั้น และการโพสท่าถ่ายรูปเซลฟี่กับประชาชน การหมอบคลานและท่าทีอ่อนน้อมกับประชาชน ซึ่งนี่ก็ทำให้เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับพระราชวังนั้นได้บ่มเพาะกลิ่นอายของความเป็นพระเจ้า และการที่ประเทศไทยได้แอบอ้างว่ามีการปกครองตามรัฐธรรมนูญ โดยภาพดังกล่าวจะแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเธอที่จะเอาชนะใจประชาชน ด้วยการที่เธอสามารถให้ประชาชนจับมือกับเธอได้อีกด้วย ซึ่งนี่มันเป็นกลยุทธ์วิธีอีกอย่างหนึ่ง โดยปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการไทยยังได้กล่าวอีกด้วยว่า เป็นการลดช่องว่างระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชน แต่สำหรับนักวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น และรวมถึงผู้ประท้วงอีกหลายพันคน ก็ยังเสี่ยงต่อการจับกุม และยังได้รับอันตรายจากน้ำที่ฉีด และแก๊สน้ำตาของตำรวจ จากการร่วมประท้วงเพื่อประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของประเทศไทย และนอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ก็ยังได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่น่าหนักใจมากยิ่งกว่า เพราะการกลับมาสู่ราชสำนักอีกครั้งของเธอนั้น พวกเขามองว่าเป็นการถดถอย และนอกจากนี้ศักดินายังเป็นเครื่องเตือนใจถึงพฤติกรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ ของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์วัย 68 ปี ที่ได้มีการหย่าร้างมาแล้วถึง 3 ครั้ง เมื่อปีที่แล้วเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้หายตัวออกไป และเธอก็ได้ถูกตำหนิว่า เธอประพฤติตัวไม่เหมาะสม โดยมีเนื้อความถึง2หน้ากระดาษจากพระราชสำนัก กล่าวหาว่าเธอนั้นพยายามไม่ให้เกียรติราชินี และเธอก็ยังได้ทำให้เกิดความร้าวฉานในวังอีกด้วย เจ้าคุณพระสินีนาถได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งทหาร และตำแหน่งที่พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้ทรงเคยมอบให้เธอ และก็เป็นเวลาเกือบ1 ปีที่ไม่มีข่าวว่าเธออยู่ที่ไหน โดยได้มีการเปรียบเทียบเชิงซุบซิบนินทา และก็ได้มีการพาดพิงไปถึงคนรักเก่าๆของพระมหากษัตริย์วชิรา ลงกรณ์คนอื่นๆที่ได้หายตัวไป โดยภรรยาคนที่สองหม่อมสุจาริณีนั้นได้อาศัยอยู่ในต่างประเทศโดยไม่ได้เปิดเผยตัวตน หลังจากที่เธอได้หย่าร้างกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์และลูกชายทั้ง4คนของเธอกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์นั้นก็ไม่ได้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนอีกด้วยหลังจากแยกทางกันในปี 2014 และทันใดนั้นที่เจ้าคุณพระสินีนาถได้กลับสู่พระราชสำนักในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คำสั่งแค่6บรรทัดจากพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้คืนยศคืนตำแหน่งให้เธอโดยไม่มีคำอธิบายและได้ประกาศว่าเธอนั้นไม่มีมลทินมัวหมอง และในฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานี้พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ก็ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานโดยปกติแล้วเขาจะพำนักอยู่ในเยอรมนีและในครั้งนี้เจ้าคุณพระสินีนาถเธอก็มีบทบาทที่สำคัญมากยิ่งขึ้นและก็ยังมีการประชาสัมพันธ์เธอแบบสายฟ้าแลบของพระราชวัง ซึ่งเธอได้ไปปรากฏตัวในที่ต่างๆทั่วประเทศไทย ถึงแม้ว่าเธอนั้นแทบจะไม่มีภาพที่เธอได้อยู่ใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์เลยก็ตาม และก็ดูเหมือนกับว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์นั้นจะคิดว่าเธอเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ส่วนตัวของเขา โดยทามาลุสศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยคอร์เนลผู้ได้ศึกษาเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยได้กล่าวว่า เขาไล่เธอไปเมื่อไหร่ก็ได้ตามความพอใจของเขา สำหรับชื่อเสียงทั้งหมดในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้มที่เปิดกว้างและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว ประเทศไทยยังเป็นสังคมดั้งเดิมที่อยู่ภายใต้การปกครองที่มีการ แบ่งชนชั้นสถาบันพระมหากษัตริย์ยังตั้งอยู่บนสุด กองทัพซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลโดยมีการรัฐประหารตั้งแต่ปี 2557 โดยทั่วไปแล้วผู้ประท้วงมักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากคนไทยที่มีอายุและคนชั้นกลาง การเคลื่อนไหวดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์และรวมถึงโรงแรมในเทือกเขาแอลป์ของเขาอีกด้วยและได้มีรายงานว่าเจ้าคุณพระสินีนาถ และข้าราชบริพารหญิงคนอื่นๆก็ได้พำนักอยู่ที่นั่นด้วย และนอกจากนั้นยังมีที่พำนักที่แยกต่างหากในสวิตเซอร์แลนด์ของราชินีอีกด้วย ถึงแม้ว่าพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์จะควบคุมทรัพย์สินของราชวงศ์ประมาณ 70,000 ล้านดอลลาร์แต่ในปีนี้รัฐบาลได้จัดงบประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ในกองทุนผู้เสียภาษีสำหรับสถาบันกษัตริย์ ถึงแม้ว่าจะมีการชะลอตัวทางเศรษฐกิจที่เลวร้ายตั้งแต่มีการระบาดของโควิด -19 ผู้คนรู้เรื่องชีวิตส่วนตัวของกษัตริย์มาโดยตลอด และการมีชีวิตส่วนตัวที่ฟุ่มเฟือยและต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนั่นคือสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถาม เท่าที่ดูนั้นกษัตริย์วชิราลงกรณ์พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิง ในช่วงเปลี่ยนผ่านราชวงศ์ ซึ่งบิดาของเขาอยู่บนบัลลังก์และเป็นต้นแบบของการมีคู่สมรสคนเดียว และยังเป็นผู้มีอำนาจทางศีลธรรมในช่วง7 ทศวรรษที่ผ่านมาแต่ในตอนนี้มันได้กลายเป็นเรื่องซุบซิบนินทาไปซะแล้ว ภรรยาคนแรกซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขานั้นได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกจากลูกทั้งหมด7 คนคือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา และในบรรดาลูกทั้ง5 คนจากภรรยาคนที่2ของเขานั้นซึ่งเป็นนักแสดง มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ซึ่งนั่นก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์ นักออกแบบแฟชั่นและสื่อสังคมออนไลน์ และภรรยาคนที่3ของเขา ได้คลอดบุตรชายคือสมเด็จเจ้าฟ้าชายทีปังกรรัศมีโชติซึ่งก็ได้อาศัยอยู่กับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ในเยอรมนีและเป็นรัชทายาทโดยมีการสันนิษฐานว่าเขาจะเป็นรัชทายาทวงศ์ต่อไป เจ้าคุณพระสินีนาฏ หรือนิรมนอุ่นพรหมจบการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลทหารบกในปี 2551 และได้ทำงานที่โรงพยาบาลทหารตามประวัติอย่างเป็นทางการของเธอนั้น เธอได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกในระหว่างพิธีในปี 2558 เมื่อเธอได้ยืนอยู่ในชุดทหารสีขาวบนเวทีด้านหลังพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ซึ่งหลังจากที่เขาเพิ่งได้รับการเปลี่ยนผ่านจากการเป็นมกุฎราชกุมาร ในปีต่อมามีคนเห็นเธอเดินในห้างสรรพสินค้าในมิวนิกกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ และเขาทั้งคู่ก็ยังได้สวมเสื้อครอปรัดรูปร่างและร่างกายของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยรอยสักแบบเอาออกได้ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสิ้นพระชนม์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2559 และหลังจากนั้นก็ได้มีการคาดเดาว่า พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ จะเลือกใครเป็นพระมเหสี ระหว่างสินีนาฏหรือสุทธิดาติดใจ อดีตแอร์โฮสเตสซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบอดี้การ์ด ในพิธีบรมราชาภิเษกในเดือนพฤษภาคม 2019 พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้สวมมงกุฎเพชรขนาด 16 ปอนด์ และเขาก็ยังได้ประกาศว่าเขาจะเลื่อนตำแหน่งสุทธิดาให้เป็นราชินี และในระหว่างพระราชพิธี ในขณะที่สุทธิดาได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ภายในห้องโถงอันหรูหราในพระราชวัง กล้องก็ยังได้มีการจับภาพของสินีนาฏท่ามกลางผู้คนว่าเธอมีสีหน้าที่บูดบึ้งและไม่พอใจ และอีก2 เดือนต่อมาในวันเกิดครบรอบ 67 ปี ของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ ก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้คนไทยตกตะลึงอีกครั้งด้วยการแต่งตั้งสินีนาฏให้เป็นเจ้าคุณพระ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีการแต่งตั้งตำแหน่งนี้หลังจากปีพ.ศ. 2464 ได้เคยมีมาก่อน การหายไปของเธอและการกลับมาอีกครั้งของเธอเช่นนี้ทำให้ผู้ประท้วงเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับความสามารถของกษัตริย์ โดยมีการดำเนินการที่เหนือกฎหมายและผู้ประท้วงก็ยังได้ทวงถามเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในต่างแดนและรวมถึงวันเฉลิมนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย โดยทางการไทยปฏิเสธความเกี่ยวข้องมาโดยตลอด กรณีของเจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นกรณีตัวอย่างที่กลายเป็นเรื่องปกติ โดยอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่ต้องลี้ภัย ก็ยังได้กล่าวถึงการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหา กษัตริย์ แน่นอนคุณสามารถได้รับรางวัลจากพระมหากษัตริย์พระองค์นี้แต่ถ้าวันหนึ่งคุณทำให้กษัตริย์ไม่พอใจ คุณอาจถูกลดตำแหน่ง หรือไม่ก็เพียงแค่ลดระดับหรือถูกไล่ออก หรือไม่เพียงแค่ไล่ออก บางทีคุณอาจจะถูกขังหรือถูกได้ ปวินยังได้เล่าถึงราชวงศ์ว่าเป็นเหมือนละครโทรทัศน์และแฟนๆก็แบ่งออกเป็นค่ายและมีการดวลกันมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างทีมเจ้าคุณพระหรือทีมราชินีนุ้ย และนอกจากนี้ผู้ที่ใช้ Facebook ก็ยังได้มีการคาดเดาเกี่ยวกับการแข่งขันการแต่งตัวและชุดเครื่องประดับและการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางของพวกเขาอีกด้วย ราชินีสุธิดาวัย 42 ปี เธอคอยอยู่เคียงข้างพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ในขณะที่เสด็จเยี่ยมเยือนประชาชน และเธอก็คอยพยุงพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ในขณะที่ประชาชนมารอรับเสด็จ และบางครั้งก็หยุดชั่วคราว เพื่อให้ประชาชนเสื้อเหลืองที่สนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้จูบเท้าของพวกเขาอีกด้วย และนอกจากนี้คนไทยบางส่วนก็ยังได้สังเกตเห็นถึงสร้อยคอทับทิม และต่างหูที่เธอได้สวมนั้น มีลักษณะใกล้เคียงกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ฉันคิดว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงนี้ทั้งหมด เพราะนอกจากนี้คุณยังเห็นพวกเขาต่อสู้กันอย่างกับเด็กอายุ 17 และกษัตริย์ก็คิดว่าเขาสามารถจะทำอะไรก็ได้กับผู้หญิงเหล่านี้ เพราะเป็นทรัพย์สินของเขา การแต่งตั้งสินีนาฏทำให้คนมองว่าสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนไป และนอกจากนี้การจับกุมผู้ชุมนุมหลายสิบคนนั้น ยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงยืนกรานถึงความไม่ปรองดอง และในตอนนี้ราชวงศ์ ก็พยายามที่จะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนมากขึ้น ซึ่งในอดีตเราไม่สามารถมองหน้าพวกเขาได้โดยตรง แต่ในตอนนี้ เราสามารถถ่ายเซลฟี่กับราชวงศ์ได้แล้ว ซึ่งนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม